ด้วยนะครับครับผม
เดี๋ยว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  ไม่ต่อไม่ได้แล้ววันนี้
ครับผมเวลาหมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากต่อยังไงนะครับติดต่อเบอร์ที่ไม่ได้ให้ไว้นะครับ
โทรศัพท์
แล้วไปโตติดไหน
ก็เบอร์ที่ไม่ได้ให้ไว้ก็
เอาเอาบอกบอกเบอร์หน่อยสิ
ศูนย์แปดเก้าหนุ่มเป้าใส่หมู
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ของสถานีนะครับ
ครับจริงๆแล้วครับถ้าว่าจำกินไม่ได้จำผมนะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดสามแปดเก้าหนึ่งสองนะครับ
ไม่แล้ววันนี้
ครับผม
เรื่องจะทำเสียงเราล่อศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดสามแปดเก้าหนึ่งสอง
เออไหนๆก็จะไปนะครับขอหากินเรื่องสถานีก่อนนิดนึงนะครับก็คือศูนย์เจ็ดห้าห้าแปดสี่สี่เจ็ดสามนะจ๊ะ
ศูนย์เจ็ดห้าห้าแปดสี่สี่เจ็ดสาม
แรม
ใช่เจ็ดห้าห้าแปดสี่
แก้ม เอ
จ้าก็ดีเจคิมนะครับจากลูกทุ่งเพื่อชีวิตหรือว่าแนวลับๆก็
ครับผม ครับผม
ตีเก้าถึงตีสิบไหมเขาเรียก
เอ่อสาม
อ่ายี่สิบเอ็ดที่
แรมเจนนี่มัน
สามทุ่มไหม
อ่าสามทุ่มนะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
เป็นไฟสะท้อนเงา
โอเคครับผมโอ้ยังจำได้อยู่อีก
เกมเกม เกม
ครับผมก็จัดแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับ
เกม
ครับผม
ครับผมลูกโป่งนี่ปาได้นะครับยังไม่เก็บร้านนะครับ
ได้ได้ครับผม
ปีปีนอกครับ
รองเท้านี่ก็ไปซื้อได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมเสื้อผ้าก็ไปซื้อได้นะครับ
ไอ้ผมแต่งไว้ที่เป็นโอกาสดีมากเลยเราคว้ากว่าเราไว้นะ
ครับเดอะ
นี่เรานี่เรา
เดอะเดอะอะไร
นี่เรานี่เรา นู่น หัวหน้าวงไม่เล่นเลยครับเดียว
อ๋อครับผมแล้วก็
เออ
โยมมันตันว่านะ
ครับมานี่ครับคนคนนี้หัวหน้าเลยก็หัวหน้าวงครับ
ดีครับ อ๋อตันว่านะครับนะเทศวัดมีหน้าเพื่อกันเลย
เล่นนะครับ
ครับผม
เออ
เป็นคนที่หายนะครับ
เออ
ครับผม
แต่เจ้าโจครับ
ครับ เจ้าโจ
เอาครับ
พี่นะ
นะครับ
พวกเราก็ก็คุณมานะครับพอดี
ครับจริงๆเลยนะครับคืนนี้ก็ได้ใช้เวลาจนเยอะมากเกินไปนะครับครับต้องเข้ากราบข้อไปด้วยนะครับวันนี้ผมกิม
ไม่ใจ นี่เรา
ทิมหันครับ
ทีมหางนะครับน้ำมันมุงมิงนะครับ
ครับผม
ต้อง กลับกลับไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวต่อไปนะครับสวัสดี
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอลาแล้วลาเอาสโลหน่อยสโลลา อยากลองดูลองดูให้กันเท่ลงไปลงไปโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง
ครับจริงๆเลยต้องมาบางช่วยเป็นทางเพลงก่อนครับทุกคนที่นั่งตรงนี้ทุกคนนะครับให้อายุมันสั้นยืนนะครับคิดอื่นมื้อใดๆอื่นมื้อคิดอื่นแค่ใดอื่นแค่นะครับไอ้สิ่งบารมีบทตันทอนและบทตันที่สั้นนะครับจึงดลบันดาลให้มีจักเป็นเพลงที่อยู่นองทุกสารนะครับเพื่อพบแต่ความสุขสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับผม
ก็ผมเรียนหมดนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เราเป็นการที่ว่า ไอ้ทำรายการนะครับก็เชิญน้องเกมนักร้องนั่งที่ครับ
ลองเลย
ขอบคุณนะครับดีเจทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ใครอยากฟังนักร้องนำเราร้องเพลงเลยเพื่อเสียงตบมือดังๆเลยครับ โดยครับทีหลังไม่ต้องเล่นข้างๆนะครับคุณคนนั้นอยู่ทางไหนนะครับ เดี๋ยวเอาไปที่แบบนี้ก็เลยจะได้ครับ ฟังจากน้องเองนะครับ จะแปดสิบคนนั้นเลย โทษครับคนนี้ครับ
ได้ยากนะ ไม่ได้ปะ
ขอเสียงตบมือเลยครับ เดี๋ยว ที่จะให้เลยไปไหน เฮ้ยหนูมันลงไปเทลูกเลยซอยเลย โอ้ยอันนี้ละมาด้วย พวกไหวไปซื้อไปแล้ว ยังมีคุยเลยเหรอ เอ้า เรื่องท่านี่กับผมเนี่ย ชี้เช่ ยอมเลยครับ ว่าได้ขึ้นแล้ว หลบลองอยู่ไหนแล้ว เสีย ด้วยกันแล้ว น่าลงเพลงไม่ใช่บัตรขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชื่อมันลงไม่รู้เล่นไม่รู้จะเราหาที่ ก็สักเพลงหนึ่งได้ไหม จ่าชาทีนี้จ่าชานะแล้วก็ลงได้เลยนะ ได้ไหมครับ
ไม่อยู่แล้วนะติ๊บต้องแต่งนะติ๊บ
ครับ ไปหาแม่ให้พอกันนะครับ ครับ
คนไหนพ่อคนไหนพ่อ
ฟังกันครับ ไม่แก่พบนะครับ อยู่แบบมันมือโซโล่ครับ เอ้าว่าชื่อที่น้ำตายโจ รองได้ไหมครับ เล่นเป็นไหม
ปากเลย
ยอมเป็นข้า รับใช้
ใจฉัน น้ำตา ไหลออกจากตา
น้ำตาส่งไหลออกจากตา หนักลงที่เลยไม่เล่งเลยยังตรงนี้นะครับ
มือเลยจ้า
กับห้องได้นะครับอย่ารวมล็อกไปเถอะ ครับนี่ลูกใครครับ ไม่รู้ครับ ลูกเทวดา ไอ้ยา พวกเราเชื่อว่าลูกเทวดา กับคนที่โผนะครับโผโผ
เออหลานเออ ว่ายังไงล่ะ
อันนี้ครับอันนี้ครับสไลเดอร์กับฟากกันนะครับสไลเดอร์ครับ
ไม่ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ขึ้นมาไม่ใช่อะไรหรอก จะมาประชาสัมพันธ์ให้หน่อยว่าวันพรุ่งนี้อ่า นี่เห็นไหมนี่ วันพรุ่งนี้ไง
ครับ
ขอเชิญพี่น้องทุกๆท่านที่รักประชาธิปไตย นะ
ครับผม
มาเลือกหรือว่ามาฟังนโยบาย มาพิจารณาว่าผู้สมัคร อบจ.นะองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งวันพรุ่งนี้จะนำโดยนายกิจปลีกภัยใช่ไหม เป็นผู้มาหรือยังไง <laughs> ผมไปภูเก็ตเขาบอกว่า สิบสองตีสิบสองสองล่องผมงงเลยเออ ล่องนี่เขาว่าไงของล่อง หลวงหลวง
เออตีสิบสอง
เป็นพักครับยองพัก
สองลง ลง
ยองพัก
มองไป
คือนักดนตรีนะฮะในฐานะที่ผมเป็นนักดนตรีมาก่อนนะครับขึ้นเวทีฮะต้องเคารพเวทีนะฮะ อันนี้บอกตรงเลยฮะ ต้องเคารพเวทีนะ
ขอรบความนิสัยดีกับเด็กคนนี้นิสัยดีนะครับยังไม่มีแฟนนะครับยังต้องเป็นคนเป็นแฟนนะครับ
อ่า แต่เขาก็ยังไม่มีประวัติด้วยเพราะว่ากันครับแต่ประวัติถ้าไม่มีประวัติแสดงว่าไม่ใช่คนไทย สรุปเลย เอ้าฟังเพลง
ฟังกันครับแนวชกครับไอ้หนุ่มฝรั่งมาครับ
เฮ้
ครับไม่อยากป้ามาเนี่ยกันนะมันก็มาอยู่ในเต้เลยอ่ะ
แก้มล่องบาน
ไม่ไม่ได้เลยครับ ไม่บอกถึงเลยครับคนเดียว เราแค่นี้เดียว ไม่ใช่
เรามาเปิดเลยมั่งดิเราทำอะไรได้